สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LasNoChes Studio นะครับผมในวันนี้นะเราจะมาสรุปในเรื่อง Yugi ไฟ D นะครับแต่ว่าในคลิปนี้นะผมจะไม่ได้สรุปทั้งหมดนะฮะผมจะสรุปแค่ตอนแรกนะครับถึงภาค Dark Signer นะครับเนื่องจากภาคนี้เนื้อหามันเยอะนะครับถ้าเกิดจะสรุปทั้งหมดทีเดียวนะคาดว่าจะต้องรออีกนานเลยนะครับเราเลยแบ่งเป็น part เป็น part นะครับแล้วก็เอามาให้ดูทีละ part นะครับผมแล้วเมื่อลงครบทุก part นะเราจะอาจจะลงเป็นคลิปเดียวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะแล้วก็เหมือนเดิมครับผมก่อนจะไปรับชมนะอย่าลืมกด Like กดแชร์กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆนะผมอย่าลืมกดกันด้วยนะครับจะหนึ่งแสน subscribe แล้วนะครับหนึ่งแสนเมื่อไหร่มีของแจกแน่นอนนะผมฝากท่านผู้ชมนะแชร์ให้เพื่อนๆได้กด Like กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับผม Yugi ไฟ D ยูกิ ไฟ D นะผมก็เป็นในเรื่องต่อจากยูกิ จี เอ็กซ์ นะครับโดยภาคนี้นะครับจะมีจุดเด่นนะผมอยู่ที่การขับมอเตอร์ไซค์ duel นะครับหรือเรียกอีกอย่างว่า Lighting Duel นะฮะซึ่งตัวเอกในภาคนี้นะผมก็มีชื่อว่าฟูโดยูเซนะครับเนื้อเรื่องก็มีอยู่ว่าเมื่อ หก เดือนก่อนนะครับณเมืองแซทเทอร์ไลท์นะครับเป็นเมืองเหมือนเกาะเล็กๆนะครับที่ซึ่งเป็นที่อยู่ของพวกชนชั้นแรงงานนะฮะแล้วก็ผู้ที่ถูกทอดทิ้งจากเมืองโดมิโนนะครับหรือว่าเมืองหลวงนั่นเองฟูโดยูเซนะครับได้โดนแจ็คแอตลาสนะฮะขโมย Stardust Dragon นะฮะแล้วก็ดีวิลของเขาไปนะครับซึ่งแจ็คแอตลาสนะครับหลังจากที่ขโมย Stardust Dragon แล้วก็ดีวิลเลอร์ของยูเซไปนะครับเขาก็ได้ไปที่เมืองหลวงนะครับหรือว่าเมืองโดมิโนซิตี้นะครับและจากนั้นนะครับแจ็คก็ได้เป็น Duel King นะครับผมของเมืองโดมิโนซิตี้นะครับซึ่งยูเซก็ทำทุกวิถีทางนะผมเพื่อที่จะไปเอา Stardust Dragon แล้วก็ดีวิลเลอร์ของเขาคืนนะครับซึ่งยูเซก็มีพรรคพวกอยู่ไม่น้อยนะครับและพรรคพวกของยูเซทุกคนนะฮะก็หาทางสนับสนุนนะครับให้ยูเซนะครับได้ไปที่เมืองหลวงโดมิโนซิตี้นะครับโดยหนึ่งในพรรคพวกของยูเซนะก็ได้ไปขโมยชิปมานะฮะซึ่งชิปนี้นะก็สามารถเป็นแหล่งพลังงานให้แก่ดีวิลเลอร์ของยูเซได้นะครับแต่ปรากฏว่าเมื่อไปขโมยมาสำเร็จนะฮะก็ได้มียามนะฮะไล่ตามมานะฮะและเมื่อพวกยามตามยูเซมาทันนะครับยูเซก็ได้ยื่นคำท้านะครับว่าให้ยามคนนั้นนะครับมา duel กับตัวเองนะครับซึ่งถ้าเกิดยูเซชนะนะฮะจะถือว่าเรื่องวันนี้นะครับไม่เคยเกิดขึ้นนะฮะและพรรคพวกของยูเซจะไม่เคยขโมยอะไรทั้งสิ้นนะครับซึ่งยามนั้นก็รับคำท้านะครับเพราะยามนะครับได้มั่นใจในฝีมือตัวเองนะผมว่ายังไงก็ต้องชนะยูเซแน่นอนนะครับจากนั้นทั้งคู่ก็เริ่ม Lighting Duel กันนะครับซึ่งนี่ก็เป็นการ Lighting Duel ให้เราได้ดูครั้งแรกเลยนะครับซึ่งฝีมือของยามก็ไม่ธรรมดานะครับทำเอายูเซลำบากเลยทีเดียวนะฮะแต่ด้วยที่มีความเป็น skill พระเอกนะครับยูเซก็สามารถเอาชนะยามมาได้นะฮะและต่อมานะพวกเขาก็ได้เจอกันอีกรอบนะโดยยามคนนี้ก็มาท้า duel กับยูเซนะครับซึ่งยูเซก็มีปัญหานะครับตอบรับคำท้า duel นะและทั้งคู่ก็ duel Lighting กันอีกรอบนะฮะแต่ว่าคราวนี้นะครับ deck ใหม่ของยามนะผมได้โหดอย่างมากเลยนะครับซึ่งก็ทำเอายูเซลำบากกว่าครั้งก่อนอีกนะครับแต่ว่าด้วยความที่ยูเซมี skill พระเอกนะครับเลยคว้า skill นี้นะฮะมาชนะยามอีกรอบนะครับซึ่งยามคนนี้ก็แพ้ไม่เป็นท่าเลยนะครับและหลังจากที่ยูเซ duel กับยามคนนี้เสร็จนะครับแจ็คแอตลาสก็ได้แอบมาดูด้วยนะครับซึ่งก็เป็นการพบกันอีกครั้งนะระหว่างยูเซแล้วก็แจ็คแอตลาสนะครับซึ่งแจ็คนะครับก็จะมาคืนการ์ด Stardust Dragon ให้ยูเซนะครับแต่ว่ายูเซกลับปฏิเสธนะฮะพร้อมกับบอกว่าจะเอาคืนในการ duel เท่านั้นนะครับซึ่งแจ็คแอตลาสก็ไม่มีปัญหานะครับพร้อมกับรับคำท้า duel ของยูเซนะครับและจากนั้นทั้งคู่ก็ Lighting Duel กันนะครับผมซึ่งสนามที่แข่งนะก็เป็นสนามแข่งของจริงเลยนะครับแต่ว่าไม่มีผู้ชมนะฮะและทั้งคู่ก็ได้เปิดฉาก duel กันนะครับซึ่งบอกเลยว่าฝีมือของทั้งคู่นะครับสูสีกันอย่างมากเลยนะครับและในที่สุดนะครับแจ็คแอตลาสก็สามารถเชิญ Red Demon Dragon นะครับแล้วก็ Stardust Dragon ออกมาได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นมังกรสุดแกร่งทั้งสองตัวเลยนะฮะแต่ว่ายูเซนะครับก็ได้ใช้การ์ดกับดักนะกระจกฮาร์โมเนียนะฮะทำให้สามารถเอา Stardust Dragon นะครับมาเป็นของตัวเองได้และ Stardust แล้วก็ Red Demon นะครับก็ต้องต่อสู้กันเองนะครับและในระหว่างที่สองตัวนี้ต่อสู้กันอยู่นั้นนะครับก็ได้มีแสงไฟประหลาดโผล่ขึ้นมานะครับโดยที่มาของแสงไฟ นั้นนะครับก็คือมังกรร่างแดงนะครับเหมือนกับว่ามังกรตัวนี้นะครับพยายามมาขัดขวางนะครับไม่ให้ซาดัสแล้วก็เลดเดมอนต่อสู้กันเองนะครับซึ่งในตอนนั้นนะครับในขณะที่กำลังจะรู้ผลอยู่แล้วนะฮะดีวิวของทั้งคู่นะครับก็ได้เกิดพังซะก่อนนะครับจนทำให้ไม่สามารถรู้ผลการต่อสู้ได้เลยนะครับและจากนั้นร่างกายของยูเซแล้วก็แจ็คแอตลาสนะครับก็ได้มีตาครามังกรเนี่ยโผล่ขึ้นมานะครับผมและยูเซก็ได้โดนเหล่าผู้รักษาความปลอดภัยนะครับหรือว่ายามนะจับตัวไปนะครับผมและในขณะเดียวกันเนี่ยผมแจ็คแอตลาสก็ได้รู้ความจริงนะฮะว่าถ้าเกิดในตอนนั้นนะตอนที่เขา duel กับยูเซนะครับถ้าเกิดไม่มีมังกรแดงมาขวางนะครับเขาต้องเป็นฝ่ายแพ้นะครับซึ่งแจ็คก็โกรธกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็บอกนะผมว่าอยาก duel กับยูเซอีกรอบนะครับและจากนั้นนะครับเลกก็อดวินเนี่ยผมก็ได้เล่าเรื่องบางอย่างให้แจ็คฟังนะครับว่านานมาแล้วนะครับในอดีตนะผมมีผู้ผนึกจิตชั่วร้ายนะครับหรือว่าเทพสิทธิ์ธรณีนะลงบนผืนแผ่นดินนี้นะครับซึ่งเวลาผ่านไปนะผนึกก็จะเริ่มอ่อนแอลงนะครับและจะทำให้จิตชั่วร้ายนะผมสามารถหลุดออกมาได้นะฮะโดยเขานะครับก็ต้องการ Signer นะผมหรือว่าผู้ถือตาอักขระมังกรนะครับให้ครบทั้งห้าคนนะครับเพื่อใช้พลังนี้นะผมปราบเทพสิทธิ์ธรณีแล้วก็ปราบจิตแห่งชั่วร้ายให้ได้นะครับโดยในตอนนี้ผู้ถือตาอักขระมังกรก็มีอยู่สองคนนะครับก็คือแจ็คแอตลาสแล้วก็ยูเซนั่นเองซึ่งในที่สุดนะครับยูเซก็หาทางออกมาจากคุกได้นะครับซึ่งการมาครั้งนี้นะครับยูเซก็ต้อง duel กับยามคนหนึ่งนะครับที่เป็นยามที่มา duel กันในตอนแรกๆนะครับโดยยามคนนี้นะครับก็มีชื่อว่าอูชิโอนะครับผมซึ่งอูชิโอนะครับคิดจะมาล้างแค้นนะครับเพราะว่าแพ้กับยูเซไปถึงสองครั้งเลยทีเดียวนะครับครั้งนี้เลยกะจะมาปิดบัญชีนะครับผมและยูเซก็ตอบรับคำท้านะครับผมแล้วพวกเขาทั้งคู่ก็ duel กันนะครับแต่ว่าก็คงเป็นยูเซเช่นเดิมนะที่สามารถเอาชนะอูชิโอออกมาได้นะครับแต่ว่าตัวเขาก็ได้รับบาดเจ็บพอสมควรเลยนะครับผมแต่ว่าในตอนนั้นนะครับก็ได้มีเด็กสองคนนะครับช่วยยูเซไว้นะครับซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะผมโดยผู้ชายนะมีชื่อว่าลูอานะฮะส่วนผู้หญิงก็มีชื่อว่าลูกะนะครับผมและหลังจากนั้นนะครับเลกก็อดวินนะครับผมก็ได้ส่งลูกน้องมานะครับโดยให้ลูกน้องนะผมเอาการ์ดเชิญนะฮะมาให้กับยูเซนะครับให้ยูเซไปแข่งฟอร์จูนคัพนะฮะโดยมีข้อแม้ว่าถ้าเกิดยูเซไม่ลงแข่งนะเพื่อนของเขานะที่ถูกเลกก็อดวินจับตัวไปนะต้องพบกับความเจ็บปวดแน่นอนนะฮะซึ่งยูเซก็ไม่มีทางเลือกนะผมต้องลงแข่งเท่านั้นนะครับและเมื่อแจ็ครู้เรื่องนะครับว่ายูเซจะลงแข่งด้วยนะครับแจ็คก็ได้เดินทางมาหายูเซเลยนะครับพร้อมกับเอาสตาร์ดัสดราก้อนมาให้ด้วยนะฮะพร้อมกับบอกว่าถ้าเกิดสตาร์ดัสอยู่กับมือยูเซนะผมสตาร์ดัสจะปล่อยพลังได้ดีมากกว่านะครับและแจ็คก็จะรอยูเซนะครับอยู่ที่การแข่งนะฮะให้ยูเซมาหาเขาให้ได้นะครับซึ่งยูเซก็ไม่มีทางเลือกอยู่แล้วนะครับยังไงก็ต้องไปให้ได้นะครับผมก่อนที่ยูเซจะไปแข่งนะครับยูเซและพรรคพวกนะครับก็ได้พบกับแม่มดกุหลาบดำนะฮะซึ่งในตอนนั้นนะครับแม่มดกุหลาบดำก็กำลัง duel อยู่นะครับผมซึ่งในขณะที่ยูเซกำลังเข้าไปดูใกล้ๆนะครับยูเซก็ได้พบกับมังกรตัวหนึ่งนะครับและในตอนนั้นเองนะครับผมอักขระมังกรแดงของยูเซก็ส่องแสงขึ้นมาทันทีนะครับซึ่งแม่มดกุหลาบดำก็ตกใจนะครับที่ยูเซมีอักขระนั้นด้วยนะฮะซึ่งในตอนนั้นยูเซก็คิดได้เลยนะว่าแม่มดกุหลาบดำก็ต้องมีตาอักขระมังกรเหมือนกันนะครับแต่ว่าแม่มดกุหลาบดำคนนั้นนะครับกลับเกลียดอักขระตามังกรนะครับผมและในที่สุดนะครับยูเซและพรรคพวกก็ได้เข้ามาแข่งที่ฟอร์จูนคัพได้สำเร็จนะฮะซึ่งในตอนนั้นนะครับเด็กผู้ชายที่ชื่อลูอานะก็ได้ปลอมตัวเป็นเด็กผู้หญิงที่ชื่อลูกะนะครับแล้วก็ลงแข่งด้วยนะครับผมโดยการแข่งนะก็จะเป็นการแข่งแบบแปดคนนะฮะแล้วก็หาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวนะครับหนึ่งในแปดคนนี้ที่ชนะนะครับจะได้ดวลกับแจ็คนะฮะผู้เป็น Duel King นะครับผมแต่ว่าในการแข่งจริงๆนี้นะครับก็มีจุดประสงค์หนึ่งแอบแฝงไว้อยู่นะครับคือเรดก็อดวินนะครับต้องการหาตัว Signer นะครับจึงได้สั่งให้ลูกน้องนะผมสร้างเครื่อง D-Sensor ขึ้นมานะครับจากนั้นเวลามีการ duel นะครับพลังของการ duel นะก็จะส่งไปที่เครื่อง D-Sensor นะครับแล้วสามารถตามหาตัว Signer ได้นะครับและมาถึงคู่แรกนะครับคู่แรกเป็นการแข่งระหว่างลูอานะครับแล้วก็บอมเบอร์นะครับผมซึ่งในการแข่งนี้นะครับบอมเบอร์เป็นฝ่ายชนะนะฮะแต่ปรากฏว่าเครื่อง D-Sensor ก็ได้ทำงานนะฮะและในที่สุดนะครับเลกก็อดวินก็เหมือนจะรู้แล้วนะครับว่า Signer อีกคนหนึ่งนะครับก็คือลูกะนะฮะเด็กผู้หญิงที่เป็นเพื่อนของลูอาที่นั่งอยู่บนสแตนเชียร์นะครับผม และคู่ต่อมานะคู่ที่สองนะผมเป็นการแข่งขันระหว่างอัศวินนะฮะจิวนะครับปะทะแม่มดกุหลาบดำที่ชื่อว่าอากินะครับผมซึ่งในตอนนี้ยังไม่มีใครรู้นะว่าอิซาโยอิอากิคือแม่มดกุหลาบดำนะฮะดูเหมือนจะมีแค่เลกอตวินแล้วก็ลูกน้องนะแล้วก็อัศวินแค่รู้เท่านั้นนะผู้ชมยังไม่รู้นะครับและในระหว่างที่ duel กันนะครับอิซาโยอิอากินะครับก็ได้เรียกแบ็คโรดดากอนออกมานะครับซึ่งแบ็คโรดดากอนนะครับก็เป็นมังกรที่ถูกเลือกนะครับเหมือนกับเรดเดมอนดากอนแล้วก็สตาร์ดัสดากอนนะครับผมซึ่งในตอนที่แบ็คโรดดากอนออกมานะครับอัคราของ Signer แต่ละคนก็ส่องแสงขึ้นมานะครับผมซึ่งในตอนนี้ก็ทำให้ทุกคนได้รู้นะครับว่าอิซาโยอิอากิก็คือแม่มดกุหลาบดำนั่นเอง และผลการต่อสู้ออกมานะครับก็เป็นอากินะครับผมที่สามารถเอาชนะอัศวินจิวไปได้นะครับและอากิก็ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับผมและคู่ต่อไปนะครับก็เป็นคู่ระหว่างยมทูตคืนชีพนะหรือว่าชิระนะฮะที่ต้อง duel กับยูเซนะครับผมซึ่งฝีมือของชิระก็ไม่ธรรมดานะผมทำเอายูเซลำบากกันเลยทีเดียวนะฮะแต่ก็อย่างว่านะครับยูเซก็คือพระเอกนะครับพระเอกยังไงก็เป็นพระเอกนะครับแม่ก็ชนะมาเหมือนเดิมนะฮะทำให้ยูเซสามารถผ่านเข้ารอบต่อไปได้สำเร็จนะครับและเหมือนรอบต่อไปนะจะเป็นรอบการแข่งขันพิเศษนะครับคือจะเอาคนที่แพ้นะมาต่อสู้กันนั่นเอง ซึ่งตอนแรกลูอาก็ดีใจนะคิดว่าตัวเองจะได้ duel อีกรอบนะฮะแต่ปรากฏว่าฝ่ายของเลกก็อตวินนะครับเจาะจงเลยนะครับให้ลูกานะฮะเป็นคน duel เองนะครับเพราะว่าตอนนั้นเลกก็อตวินก็รู้แล้วนะว่าลูกานะครับก็คือ Signer คนต่อไปนะครับซึ่งพวกเขาก็อยากจะเห็นพลังของลูกานะก็เลยให้ลูกามา duel นะครับโดยคนที่ duel กับลูกาก็เป็นมือสังหารนะครับผมที่เลกก็อตวินจ้างมานะครับจริงๆพลังที่ซ่อนไว้ของลูกานะผมรู้สึกจะเป็นพลังที่มหาศาลอย่างมากเลยนะครับแต่เหมือนว่าลูกาจะดึงออกมาใช้ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับจึงทำให้ลูกานะไม่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้นะแต่คู่ต่อสู้ก็ไม่สามารถเอาชนะลูกาได้เหมือนกันนะก็เท่ากับว่าทั้งคู่นะได้เสมอกันไปนะแล้วก็หมดสติไปทั้งคู่เลยนะผมซึ่งในตอนนั้นนะครับยูเซก็มารับลูกะไปนะครับแล้วก็ทำให้ยูเซรู้ว่าลูกะก็มีตาอักขระมังกรแล้วก็เป็น Signer เหมือนกันนะครับผมและรอบต่อไปก็มาถึงเนี่ยเป็นรอบสี่คนนะครับผมซึ่งคนที่ยูเซจะต้องเจอแล้วก็คือบอมเบอร์นะฮะบอมเบอร์คือคนที่สามารถเอาชนะลูอาได้ในรอบแรกนะครับผมและจากนั้นทั้งคู่ก็ duel กันนะครับแล้วก็เป็นยูเซเช่นเคยนะครับที่สามารถเอาชนะบอมเบอร์มาได้นะครับแต่ว่าในตอนที่บอมเบอร์แพ้นะฮะบอมเบอร์ก็ได้เล่าความจริงนะฮะสาเหตุที่แท้จริงนะครับที่เขามาลงแข่งฟอร์จูนคัพในครั้งนี้นะครับจริงๆบอมเบอร์นะผมจะมาเปิดโปงความชั่วร้ายของเลกก็อตวินนะครับเพราะว่านานมาแล้วนะครับในสมัยที่เลกก็อตวินนะครับคิดจะคืนชีพให้มังกรแดงนะครับเลกก็อตวินก็ได้หาหนูทดลองนะครับที่จะใช้คืนชีพนะครับผมซึ่งหนูทดลองในครั้งนั้นนะครับก็คือหมู่บ้านของบอมเบอร์นะผมการทดลองของเลกก็อตวินนะครับทำให้หมู่บ้านของบอมเบอร์นะครับล่มสลายนะฮะผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากเลยนะครับบอมเบอร์ก็เลยคิดจะมาล้างแค้นในการแข่งฟอร์จูนคัพครั้งนี้นะฮะแต่ปรากฏว่าก็แพ้ยูเซก่อนนะฮะแต่ถึงแม้จะแพ้บอมเบอร์ก็ยังไม่ล้มล้างความตั้งใจที่จะล้างแค้นเลกก็อตวินนะครับผมและบอมเบอร์นะฮะก็คิดจะขับดีวิลนะพุ่งชนเลกก็อตวินนะผมที่อยู่บนหอคอยนะครับแต่ว่ายูเซก็ได้เข้ามาขวางนะผมในตอนที่ยูเซกำลังเข้ามาขวางบอมเบอร์นะฮะก็ได้มีชิ้นส่วนที่คล้ายสว่านนะผมของรถบอมเบอร์นะพุ่งตรงไปที่เลกก็อตวินนะครับผมแต่ว่าเลกก็อตวินนะสามารถใช้มือเปล่ารับได้เลยนะฮะซึ่งตอนนั้นเราสามารถสังเกตได้เลยนะครับว่ามือเปล่าของเลกก็อตวินที่สามารถรับหัวสว่านได้ก็คือมือที่เป็นเหล็กนะครับผมและจากนั้นบอมเบอร์ก็ถูกจับตัวไปนะครับและตัดมาที่รอบสี่คนคู่ที่สองนะครับเป็นการเจอกันระหว่างโปรไฟเลอร์นะฮะที่ถูกจ้างมาโดยเลกก็อตวินนะครับให้มาต่อสู้กับอิซาโยอิอากินะครับผมหรือว่าแม่มดกุหลาบดำนั่นเองซึ่งจริงๆที่เลกก็อตวินจ้างมานะครับก็คืออยากให้โปรไฟเลอร์นะผมดึงพลัง Signer ของอิซาโยอิอากิออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะได้เห็นพลังของตาอักขระมังกรแดงที่อยู่บนตัวอิซาโยอิอากินะครับและจากนั้นทั้งคู่ก็ duel กันนะครับผม แต่ว่าโปรไฟเลอร์ก็ไม่คณามืออากินะผมอากินะก็สามารถคว่ำโปรไฟเลอร์ได้อย่างง่ายดายนะครับและอากิก็ได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปสู้กับยูเซนะครับผมและในที่สุดรอบชิงก็มาถึงเนี่ยเป็นการต่อสู้กันระหว่างอากิแล้วก็ยูเซนะครับผมโดยสองคนนี้นะครับต่างก็เป็น Signer ทั้งคู่นะครับและเมื่อทั้งคู่ duel กันนะฮะในตอนที่อากิเอา Black Rose Dragon ออกมานะครับยูเซก็ได้เอา Stardust Dragon ออกมาด้วยนะครับและแน่นอนครับเมื่อมังกรที่ถูกเลือกต้องมาต่อสู้กันเองนะครับก็ทำให้ตาอักขระมังกรของทั้งยูเซแล้วก็ของอากินะครับแล้วก็ของคนอื่นๆที่เป็น Signer นะครับผมเกิดส่องแสงขึ้นมาอีกครั้งนะฮะเหมือนกับว่าไม่อยากให้มังกรที่ถูกเลือกนะมาต่อสู้กันเองนะครับแต่ว่าพลังของอากิก็ไม่ธรรมดานะครับด้วยความที่เป็นแม่มดกุหลาบดำนะก็สามารถสร้างความเสียหายจริงได้นะครับถึงแม้จะเป็น Solid Vision นะแต่ถ้าโจมตีโดนยูเซนะผมยูเซก็จะเจ็บจริงเลยนะครับซึ่งพลังของอากินะผมก็ทำเอายูเซสะบักสะบอมไปเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าในตอนสุดท้ายนะครับยูเซก็สามารถพลิกเอาชนะได้เช่นเคยนะครับซึ่งครั้งนี้ก็ทำให้อากิเข้าใจนะครับเพราะว่าอากินะผมเกลียดพลังของตัวเองนะฮะแต่รู้สึกว่าเหมือนอากิจะเริ่มเข้าใจพลังของตัวเองแล้วก็เริ่มจะเกลียดน้อยลงแล้วนะครับและยูเซก็สามารถผ่านเข้ารอบนะผมไปชิงกับคิงนะครับที่ชื่อว่าแจ็คแอตลาสนั่นเองและก่อนที่แจ็คและยูเซจะแข่งกันนะครับแจ็คก็ได้เล่าถึงอดีตของเขานะครับว่าในตอนที่เขายังอยู่แซทเทอร์ไรนะฮะมีลูกน้องของเล็กกอดวินเนี่ยมาชวนแจ็คนะครับเข้าไปอยู่ในเมืองโดมิโนนะครับผมซึ่งตั๋วในการเข้าเมืองนะครับก็คือการ์ด Red Demon นะก็ Stardust Dragon นะครับแจ็คจึงได้คิดแผนนะครับผมขโมย Stardust Dragon จากยูเซนะครับโดยแผนของแจ็คนะครับคือการจับเพื่อนคนหนึ่งนะครับไปถ่วงน้ำนะแล้วก็คิดจะให้ยูเซลงไปช่วยนะครับและก่อนที่ยูเซจะว่ายน้ำไปช่วยนะครับยูเซก็ต้องถอดของนะครับแล้วก็วางไว้ที่พื้นก่อนนะครับก่อนที่ตัวเองจะโดดลงน้ำนะฮะและแจ็คก็อาศัยจังหวะนั้นนะครับที่ยูเซวาง deck ไว้ที่พื้นนะฮะขโมย Stardust Dragon ไปนะครับผมนี่ก็เป็นที่มาของการทรยศเพื่อนแล้วก็การขโมย Stardust Dragon ของยูเซนะครับและในที่สุดนะครับรอบชิงตำแหน่งคิงครั้งสุดท้ายก็มาถึงนะครับยูเซและแจ็คแอตลาสนะครับก็ได้ Lighting Duel กันนะครับผมและในระหว่างที่ Lighting Duel อยู่นั้นนะครับเมื่อยูเซเอา Stardust Dragon ออกมานะครับและเมื่อแจ็คเอา Red Demon ออกมานะครับมังกรแดงก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาอีกแล้วนะครับผมและในระหว่างนั้นนะครับมังกรแดงเนี่ยผมก็ได้พายูเซนะครับแล้วก็แจ็คแอตลาสแล้วก็ Signer คนอื่นๆนะครับให้ได้ไปสถานที่ที่หนึ่งนะครับซึ่งสถานที่นั้นนะครับพวกเขาได้พบกับกลุ่มผู้บูชาดวงดาวด้วยนะครับผมซึ่งผู้บูชาดวงดาวแต่ละคนก็มีอักขระมังกรด้วยนะครับและเหล่า Signer ยังได้เห็นภาพการล่มสลายของเมืองดิโอโดมิโนนะครับแล้วก็เมืองแซทเทอร์ไลท์ด้วยนะครับผมแล้วก็ยังมีภาพคล้ายๆตาอักขระรูปแมงมุมที่อยู่บนพื้นดินด้วยนะครับผมซึ่งแจ็คก็บอกนะครับว่าภาพที่กำลังเห็นอยู่นี้นะครับคืออนาคตของโลกนะครับผมแต่ว่าแจ็คก็ไม่สนใจนะครับแจ็คก็ได้บอกกับยูเซนะครับว่าให้มา duel ต่อกันให้จบนะครับเพราะว่าการ duel ให้จบนะจะสามารถพาเราออกไปจากที่นี่ได้นะครับและในที่สุดนะครับผลตัดสินก็ออกมานะครับผู้ชนะก็คือฟูโดยูเซนะครับสามารถปิดตำนานไร้พ่ายแจ็คได้สำเร็จนะครับผมจนทำให้ยูเซนะครับกลายเป็นคิงคนใหม่นะครับและก็มาถึงเนื้อเรื่องในส่วนต่อไปนะครับ โดยเนื้อเรื่องในส่วนต่อไปนะครับผมจะเป็นการเจอกันระหว่าง Dark Signer แล้วก็เหล่า Signer นะครับ ซึ่งเหล่า Dark Signer นะก็จะมีตาอักขระรูปแมงมุมนะฮะที่ติดอยู่ตามตัวเหมือนกับ Signer นะครับผม และมีอยู่วันหนึ่งนะครับในช่วงกลางดึกนะครับอยู่ดีๆตาอักขระมังกร Signer ของยูเซนะผมก็เกิดส่องแสงขึ้นนะครับ และยูเซก็รู้สึกปวดแขนมากเลยนะฮะ และจากนั้นยูเซก็ได้พบกับ Dark Signer คนหนึ่งนะครับ ซึ่งไอ้ Dark Signer คนนี้นะผมก็มาท้า duel ต่อสู้นะครับ ผมก็บอกว่านี่เป็นการ duel แห่งความมืดนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดความเสียหายนะความเสียหายก็จะเกิดขึ้นจริงกับตัวผู้เล่นนะครับ แต่ว่ายูเซก็ไม่ท้อนะก็ตอบรับคำท้า duel นะครับผม และเมื่อทั้งคู่เริ่ม duel นะครับก็มีวงไฟสีม่วงนะครับมาล้อมตัวพวกเขาไว้นะฮะ เหมือนกับว่าเป็นเวทีประลองแห่งความมืดเลยนะครับ หลังจากนั้นยูเซก็สะบักสะบอมเลยนะครับ เพราะว่าฝีมือของ Dark Signer ก็ไม่ธรรมดานะฮะ แต่ว่ายังไงฝีมือพระเอกก็ต้องเก่งกว่าอยู่แล้วนะฮะ หลังจากที่ duel เสร็จนะครับยูเซก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ แล้วไอ้ Dark Signer คนนั้นนะก็กลับกลายเป็นคนปกตินะครับผมพร้อมกับบอกว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ และตาอักขระรูปแมงมุมที่แขนก็หายไปด้วยนะครับ ซึ่งก็ทำเอายูเซงงกันเลยทีเดียวนะครับผม และต่อมานะครับก็ได้มียามคนเดิมนะครับที่ชื่อว่าอุชิโอะนะครับผมได้รับคำสั่งจากเลกก็อตวินนะครับให้ไปพาตัวแจ็คมาจากโรงพยาบาลนะครับซึ่งเมื่ออุชิโอะมาถึงโรงพยาบาลนะผมก็เหมือนจะโดนแมงมุมกัดนะฮะซึ่งไอ้แมงมุมตัวนี้นะฮะก็เป็นแมงมุมสีม่วงนะครับและเมื่อโดนกัดเสร็จนะครับอุชิโอะก็กลายเป็น Dark Signer นะครับผมและอุชิโอะที่กลายเป็น Dark Signer นะครับก็มาท้าแจ็ค duel นะฮะซึ่งตอนแรกก็เหมือนแจ็คจะงงๆนะครับแต่ก็ได้ฟังเรื่องราวจากนักข่าวสาวนะครับที่เคยดูยูเซ duel กับ Dark Signer มานะครับผมแต่ว่าร่างกายของแจ็คก็ยังบาดเจ็บอยู่นะครับจึงทำให้ไม่สามารถถือ Duel Disk ได้นะครับผมแต่ว่าแจ็คก็ให้นักข่าวสาวคนนั้นนะครับถือ Duel Disk เนี่ยแล้วก็ถือการ์ดให้นะครับแต่ว่าตัวเขาจะเป็นคน duel เองนะครับและจากนั้นแจ็คและอุชิโอะก็ duel กันนะครับผมแต่ถึงแม้แจ็คจะร่างกายไม่ค่อยดีนะครับแต่ยังไงแจ็คก็สามารถเอาชนะมาได้นะครับผมและหญิงสาวนักข่าวที่ปลอมตัวเป็นพยาบาลคนนั้นนะครับก็สามารถเอาแจ็คออกมาจากโรงพยาบาลได้นะครับและต่อมานะครับยูเซก็ได้มาถามเลกก็อตวินนะครับผมว่าทำไม Dark Signer และก็ Signer ต้องมาต่อสู้กันในตอนนี้นะครับซึ่งเลกก็อตวินก็ได้บอกนะครับผมในสมัยอดีตนะครับที่ห้องใต้ดินสุดลึกของเมืองไซเทอร์ไลท์นะครับได้มีเครื่องโมเมนโตหมายเลขหนึ่งนะครับเป็นเครื่องที่จะสร้างพลังงานบวกให้แก่เมืองนะครับและตอนนั้นก็ได้มีกลุ่มนักวิจัยกลุ่มหนึ่งนะครับที่ทำการทดลองนะครับแต่ปรากฏว่าเครื่องโมเมนโตยังไม่สมบูรณ์นะครับตอนนั้นพลังงานที่ปล่อยมาจากเครื่องโมเมนโตจึงกลายเป็นพลังงานลบแทนนะครับและในขณะเดียวกันนะครับที่ราบสูงนัสกานะฮะที่ที่ซึ่งมีตาของ Dark Signer อยู่นะครับก็ได้ปลดปล่อยพลังออกมาพอดีนะครับและพอเวลาผ่านไป ห้าพัน ปีนะครับผนึกก็เริ่มอ่อนแอลงนะครับจึงทำให้มี Dark Signer โผล่ออกมานะครับและต่อมานะครับยูเซก็ได้พบกับเพื่อนเก่านะครับที่ชื่อว่าโคโฮแกนนะฮะโคโฮแกนแจ็คแอตลาสแล้วก็ยูเซนะครับเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่สมัยก่อนนะครับผมและดูเหมือนเขาจะรู้เรื่อง Dark Signer จากยูเซด้วยนะครับโคโฮแกนจึงตัดสินใจนะที่จะช่วยยูเซต่อสู้กับ Dark Signer นะครับผมและต่อมานะครับโคและก็ยูเซนะครับผมก็ได้พบกับ Dark Signer คนหนึ่งนะครับซึ่งไอ้ Dark Signer คนนี้เนี่ยผมเป็นอดีตเพื่อนเก่าของยูเซแล้วก็โคนะครับโดยชื่อของเขานะครับมีชื่อว่าคิริวนะครับซึ่งยูเซและโคก็แปลกใจนะผมเพราะคิดว่าคิริวได้ตายไปแล้วนะฮะแต่เหมือนคิริวจะยังมีชีวิตอยู่นะครับแถมยังเป็น Dark Signer อีกด้วยนะครับและจากนั้นคิริวก็มาท้ายูเซ duel นะครับถึงแม้ยูเซกำลังตกใจอยู่นะครับแต่ยูเซก็รับคำท้ามานะครับแล้วทั้งคู่ก็ Rising Duel กันนะครับผมการต่อสู้ของคิริวแล้วก็ยูเซนะครับดูเดือดอย่างมากเลยนะครับแต่ในระหว่างนั้นนะผมคิริวนะครับก็ได้เรียกเทพสิทธิ์ธรณีโคคาแพ็กแอปออกมานะครับซึ่งก็ทำให้ยูเซนะไม่สามารถสู้ได้เลยนะครับผมและในขณะที่ยูเซกำลังจะแพ้นะครับดีวิวของเขานั้นก็เกิดพังซะก่อนนะครับทำให้การต่อสู้ต้องหยุดลงกลางคันนะครับผมและยูเซก็บาดเจ็บสาหัสเลยนะครับส่วนคิริวก็ได้หายตัวไปนะครับผมและจากนั้นยูเซก็ได้เพื่อนๆนะครับผมแล้วก็มาทานะครับช่วยเอาไว้นะครับผมและต่อมานะครับนักข่าวสาวที่เป็นคนสนิทของแจ็คนะครับก็คิดจะสืบหาข้อมูลความจริงของอิซาโยอิอากินะครับผมจึงได้บุกไปที่ห้องของ ดี วาย นะครับผู้จัดการส่วนตัวของอากินะครับเพื่อสืบหาข้อมูลความชั่วร้ายของ ดี วาย นะครับผมในขณะที่เขากำลังสืบอยู่นะครับ ดี วาย ก็มาเจอนะครับเรียกได้ว่าจับแบบคาหนังคาเขากันเลยทีเดียวนะครับซึ่ง ดี วาย ก็คิดจะกำจัดหญิงสาวคนนี้นะครับแต่ว่าจะกำจัดในทาง duel นะครับผมซึ่งหญิงสาวคนนี้ก็รับคำท้า duel นะครับถึงแม้จะลังเลนิดหน่อยนะแต่ก็ลุยนะครับผมปรากฏว่าก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่า ดี วาย นะผมแข็งแกร่งกว่ามากเลยนะครับจนทำให้หญิงสาวคนนั้นนะครับพ่ายแพ้ไปและในตอนที่พ่ายแพ้นะครับหญิงสาวคนนี้ก็ได้ตกจากตึกด้วยนะครับดูเหมือนว่าเขาจะเสียชีวิตแล้วด้วยนะครับแต่ปรากฏว่าในทันใดนั้นนะครับก็มีเปลวไฟสีม่วงนะครับโผล่ขึ้นมาจากดินนะฮะพร้อมกับทั้งชุบชีวิตหญิงสาวคนนี้ให้ฟื้นขึ้นมาด้วยนะครับซึ่งเมื่อพอฟื้นมานะครับร่างกายของเขาก็จะกลายเป็น Dark Signer นะครับแล้วก็มาท้า ดี วาย duel อีกรอบนะครับผมซึ่ง ดี วาย ก็ตกใจกันเลยทีเดียวนะเพราะคิดว่าหญิงสาวคนนี้ได้ตายไปแล้วนะครับและ ดี วาย กับหญิงสาวคนนี้ก็ duel กันอีกรอบนะครับ โดยหญิงสาวคนนี้ที่ชื่อว่าคารี่ที่กลายเป็น Dark Signer ผมก็ได้เชิญเทพสถิตธรณีตัวใหม่นะครับที่มีชื่อว่าเทพสถิตธรณีแอสลาปิสนะครับและการโจมตีของเทพสถิตธรณีนะครับก็ทำให้ดีวายเนี่ยแพ้ทันทีเลยนะครับผมจากนั้นดีวายก็ตกตึกเหมือนกันนะครับซึ่งในขณะนั้นนะครับอิซายุอิอากิก็กำลัง duel กับ Dark Signer อีกคนนึงอยู่นะครับที่มีชื่อว่ามิสตี้นะครับผมและในตอนนั้นนะครับอากิก็เห็นดีวายร่วงมาจากตึกด้วยนะครับผมและตึกก็กำลังจะพังนะครับผมก็ทำให้อากินะครับต้องหยุด duel ไปกลางคันนะครับผมและจากนั้นเล็กกอดวินนะครับผมก็ได้สั่งให้ Signer ทุกคนนะครับให้ไปยังเมืองแซทเทอไลท์นะครับผมเพื่อกำจัด Dark Signer นะครับซึ่งพวกของยูเซนะครับก็ได้แวะพักที่บ้านพักเลี้ยงนะครับเป็นบ้านพักเลี้ยงในสมัยที่ยูเซยังเป็นเด็กนะครับผมเขาได้พักที่นี่นะครับแล้วก็ได้พบกับมาทานะครับแต่ว่าในทันใดนั้นเองนะครับก็ได้มี Dark Signer ปรากฏตัวขึ้นมาพอดีนะครับ Dark Signer นะครับเข้ามาท้า duel นะเพราะเห็นว่าที่นี่มี Signer ทั้งสี่คนเลยนะครับผมและจากนั้นยูเซก็เป็นฝ่าย duel นะครับโดยรุดเกอร์นะผมในขณะที่ duel อยู่นะครับเขาก็ได้เล่านะว่าเขารู้จักพ่อของยูเซนะครับเพราะว่าเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วนะครับพ่อของยูเซนะผมเป็นนักวิจัยนะครับแล้วเขาก็เป็นลูกน้องของพ่อยูเซนะครับและรุดเกอร์ยังได้บอกอีกนะครับว่าเล็กกอดวินเนี่ยเป็นน้องชายของเขานะครับแล้วก็ตัวเขาแล้วก็เล็กกอดวินเนี่ยผมต่างเป็นลูกน้องของพ่อของยูเซทั้งคู่นะครับและในตอนนั้นนะครับการโจมตีของเทพสิทธิ์ธรณีนะผมก็ทำให้ตึกตึกหนึ่งถล่มนะฮะและบนตึกนั้นนะครับก็มีเด็กอยู่คนหนึ่งนะครับซึ่งมาทาก็ได้ไปช่วยนะแต่ปรากฏว่ามาทานะเป็นฝ่ายตกไปจากตึกแทนนะฮะแล้วก็ทำให้วิญญาณของมาทานะผมถูกเทพสิทธิ์ธรณีเอาไปนะครับซึ่งก็ทำให้ยูเซและแจ็คโกรธอย่างมากเลยนะครับแต่ว่าในตอนนั้นนะครับรุดเกอร์นะผมก็ได้เปลี่ยนตัวนะครับเอาเพื่อนของยูเซมาสู้แทนนะครับที่มีชื่อว่าแรลลี่นะผมโดยแรลลี่นะครับถูกทำให้กลายเป็น Dark Signer นะครับและแรลลี่กับยูเซก็ต้องสู้กันนะครับแต่ว่าก็เป็นยูเซนะผมที่สามารถเอาชนะเรลลี่มาได้และจากนั้นเรลลี่ก็หายตัวไปนะครับเพราะว่าการ duel แห่งความมืดนี้นะครับใครแพ้ก็ต้องหายไปนั่นเองและจากนั้นพวกของยูเซก็ได้รู้นะว่าต้องไปที่เครื่องควบคุมทั้งสี่นะครับเป็นเครื่องที่คอยควบคุมโมเมนโตในอดีตนะครับผมและเมื่อมาถึงเนี่ยคนที่เจอ Dark Signer คนแรกนะผมเหมือนจะเป็นลูอานะครับแต่ว่าลูอาคิดว่าถ้าเกิดกำจัด Dark Signer คนนี้ได้นะครับลูกาจะได้ไม่ต้องมาเจ็บปวดนะครับซึ่งดีมาร์กก็รับคำท้านะครับแล้วก็ duel กับลูอานะครับและเมื่อดีมาร์กเรียกเทพสิทธิ์ธรณีออกมานะครับก็ทำให้ลูอานะผมไม่สามารถสู้ได้เลยนะครับแต่ว่าในตอนนั้นนะครับลูกาก็กลับมาจากโลกแห่งภูตพอดีนะครับพร้อมกลับมาเปลี่ยนตัวกับลูอานะครับและทั้งคู่ก็รวมพลังกันนะผมจนในที่สุดนะก็สามารถเรียก Ancient Fairy ออกมาได้นะครับและด้วยพลังความสามารถของ Ancient Fairy นะผมก็สามารถเอาชนะเทพสิทธิ์ธรณีคูชิรุได้นะครับผมจากนั้นดีมาร์ก็หายไปนะครับและต่อมานะครับรุดเกอร์นะครับผมก็ได้ให้พลังใหม่แก่บอมเบอร์นะครับเพราะบอมเบอร์นะครับก็ยังคงอยากล้างแค้นเล็กก็อดวินอยู่นะครับรุดเกอร์จึงได้ยื่นข้อเสนอนะผมให้มาเป็น Dark Signer นะครับเพราะว่าจะได้พลังใหม่นะผมแต่ว่าแลกกันนะครับก็ต้องฆ่าฟูโดยูเซด้วยนะครับซึ่งบอมเบอร์ก็ตอบตกลงนะครับแล้วเขาก็กลายเป็น Dark Signer นะครับผมและในขณะที่บอมเบอร์กำลังเดินทางไปหายูเซนะครับก็ได้พบกับโคโฮแกนก่อนนะครับผมซึ่งโคโฮแกนก็มาขัดขวางบอมเบอร์ไว้นะครับพร้อมกับบอกถ้าเกิดอยากไปหายูเซต้องมาด้วยกับเขาก่อนนะฮะถ้าชนะก็จะยอมปล่อยให้ไปหายูเซนะครับซึ่งบอมเบอร์ก็ไม่ขัดข้องนะผมทั้งคู่ก็ Lightning Duel กันนะครับแต่ในที่สุดนะครับโคก็เป็นฝ่ายชนะนะฮะแต่ถึงแม้บอมเบอร์จะแพ้นะครับแต่บอมเบอร์ก็สามารถนำทุกคนเนี่ยที่อยู่ในหมู่บ้านของตัวเองนะผมที่เคยโดนเล็กก็อดวินล้างบางนะครับให้กลับมามีชีวิตได้สำเร็จนะครับผมเรียกได้ว่าความตั้งใจสุดท้ายของบอมเบอร์ก็สำเร็จจนได้นะครับและการต่อสู้คู่ต่อไปนะผมเป็นการต่อสู้ระหว่าง Dark Signer นะครับก็คือคิริวนะครับผมแล้วก็ยูเซ นะครับทั้งคู่ได้ Rising Duel กันนะครับผมและในที่สุดนะครับผมคิริวก็สามารถเรียกเทพสิทธิ์ธรณีโคคาแพ็กแอปออกมาได้นะครับแต่ว่าด้วยพลังของปาฏิหาริย์นะครับตามังกรของซิกเนอร์แต่ละคนเนี่ยผมได้หายไปนะครับแล้วก็มารวมอยู่ที่ยูเซคนเดียวเลยนะครับผมจนทำให้ยูเซนะมีพลังนะฮะและยูเซก็สามารถเรียกเซเวียสตาร์ดัสดากอนออกมาได้นะครับเซเวียสตาร์ดัสดากอนนะผมมีเอฟเฟกที่ทำให้เอฟเฟกของ monster อีกฝ่ายไร้ผลได้นะครับเอฟเฟกของเทพสิทธิ์ธรณีจึงไม่เป็นผลนะฮะและจากนั้นยูเซก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับหลังจากนั้นร่างกายของคิริวก็ได้สลายตัวไปนะครับหลังจากนั้นยูเซแล้วก็ลูอาแล้วก็ลูกะแล้วก็อูชิโอแล้วก็โคนะครับก็ได้เดินทางไปที่โมเมนโตนะครับผมจนในที่สุดก็มาถึงจนได้นะครับและเมื่อมาถึงนะครับยูเซก็ได้พบกับลูเกอร์นะครับซึ่งคราวนี้ยูเซก็คิดจะตัดสินให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยนะครับกับลูเกอร์นะครับผมและพวกเขาทั้งคู่ก็ duel กันนะครับและจากนั้นลูเกอร์ก็ได้เล่าความเป็นมาในอดีตเกี่ยวกับโมเมนโตนะครับผมในอดีตนะครับโมเมนโตนะผมกลายเป็นเครื่องมือที่เรียกเทพออกมานะครับเรียกได้ว่าการทำงานผิดพลาดของโมเมนโตนะครับได้เรียกเทพสิทธิ์ธรณีและก็เหล่ามังกรแดงออกมานะครับและผลลัพธ์ duel ก็ออกมานะครับก็คือยูเซนะผมที่สามารถชนะลูเกอร์มาได้นะครับและการ duel คู่ต่อมานะผมก็เป็นการ duel ระหว่างแจ็คนะครับแล้วก็คาร์ลี่นะผมที่กลายเป็น Dark Signer นะครับซึ่งทั้งสองคนก็ Rising Duel กันนะครับผมและคราวนี้นะครับแจ็คก็ใช้เซเวียดากอนนะผมจูนิ่งเข้ากับเรดเดมอนดากอนนะครับจนออกมาเป็นเซเวียเรดเดมอนดากอนนะครับผมซึ่งความสามารถของเซเวียเรดเดมอนดากอนนะก็ทำให้คาร์ลี่นะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปนะครับและจากนั้นร่างกายของคาร์ลี่ก็สลายไปนะครับผมและคู่ต่อมานะครับผมก็เป็นการ duel ระหว่างอากินะครับแล้วก็มิสทรีนะครับซึ่งในระหว่างการ duel อยู่นะครับดีวายก็โผล่มานะครับซึ่งก็ทำเอาอากิตกใจอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าคิดว่าดีวายตายไปแล้วนะครับแต่จริงเหมือนจะยังไม่ตายนะครับและจากนั้นยูเซก็ตามมาด้วยนะครับและยูเซก็ถามความจริงจากดีวายนะครับโดยดีวายก็ยอมรับนะครับว่าเขานะครับเป็นคนฆ่าน้องชายของมิสทรีนะครับและยังยอมรับอีกด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นคนควบคุมอากินะครับผมแล้วก็หลอกใช้อากินะครับแล้วเมื่อมิสทรีได้ยินเรื่องราวทั้งหมดนะครับมิสทรีก็ใช้เทพสิทธิ์ธรณีนะครับผมกินดีวายเข้าไปนะครับแล้วเมื่อกินดีวายเข้าไปเสร็จนะครับผมเหมือนความแค้นของเขาก็จบลงแล้วนะฮะโดยมิสทรีก็ไม่คิดจะสู้กับอากิแล้วนะครับแต่ว่ามิสทรีก็โดนพลังความชั่วร้ายครอบงำนะครับผมจนทำให้ไม่สามารถหยุดการ duel ได้นะครับแต่ถึงอย่างนั้นนะครับอากิก็ควักพลังเฮือกสุดท้ายได้ผมแล้วก็คว้ามิสทรีมาได้นะครับจากนั้นร่างกายของมิสทรีก็แพ้แล้วก็สลายไปนะครับผมและต่อมานะครับราชันแห่งยมโลกก็คืนชีพได้สำเร็จนะครับผมแล้วก็มุ่งหน้าไปทำลายเมืองนะครับแต่ว่าในตอนนั้นนะครับมังกรแดงก็โผล่มาพอดีนะครับแล้วก็พาทุกคนเนี่ยมาที่เมืองโดมิโนได้สำเร็จนะครับผมหลังจากนั้นพวกยูเซก็ได้พบกับเลกก็อดวินนะครับซึ่งเลกก็อดวินเนี่ยผมก็ได้เก็บแขนที่มีอักขระมังกรอันสุดท้ายอยู่นะครับโดยแขนนี้นะผมเป็นแขนของพี่ชายเขานะครับลูเกอร์นะฮะแต่ว่าความจริงก็กลับเปิดเผยนะครับเลกก็อดวินเนี่ยเขาก็กลายเป็น Dark Signer เหมือนกันนะฮะจากนั้นเลกก็อดวินก็เอาแขนที่มีตาอักขระมังกรนะมาต่อเข้าเป็นแขนตัวเองนะครับผมซึ่งเขาก็มีพลังทั้ง Dark Signer แล้วก็ตาอักขระมังกรเลยนะครับหลังจากนั้นยูเซและโคแล้วก็แจ็คนะครับก็คิดจะช่วยโลกนี้ไว้นะผมเขาจึงท้า duel เข้ากับเลกก็อดวินนะครับซึ่งเป็นการ duel แบบสามต่อหนึ่งเลยนะครับผมแต่เลกก็อดวินก็ไม่หวั่นนะฮะก็รับคำท้านะครับแล้วพวกเขาก็ duel กันและคนที่พ่ายแพ้คนแรกก็เป็นโคเลยนะครับโคนะครับยอมเสียสละตัวเองเนี่ยเพื่อมอบพลังให้ยูเซแล้วก็แจ็คนะครับจนทำให้ตัวเองเนี่ยผมไม่สามารถ duel ต่อได้นะครับและเขาก็พ่ายแพ้คนแรกไปนะครับและคนที่พ่ายแพ้คนต่อมาก็เป็นแจ็คแอตลาสนะครับเพราะเขานะครับโดนเลกก็อดวินโจมตีแบบไม่ยั้งเลยนะครับและด้วยความเสียสละนะครับก็เลยมอบพลังให้ยูเซก่อนที่ตัวเองจะแพ้ไปนะครับจากนั้นแจ็คแล้วก็โคนะผมก็ไม่สามารถ duel ต่อได้นะครับเพราะว่าไม่มีแรงเหลือที่จะมาขับดีวิวแล้วนะครับ และในตอนสุดท้ายนะผมยูเซก็ได้ใช้เซเวียสตาร์ดัสดากอนนะครับในการโจมตีเทพสิทธิ์ธรณีริลาโคชารัสกานะครับผมและการโจมตีนี้เนี่ยก็ทำให้เรกอนวินเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปนะครับและการโจมตีของเซเวียสตาร์ดัสดากอนก็ไม่ได้โจมตีแค่เทพสิทธิ์ธรณีอย่างเดียวนะครับยังไปโจมตีเทพยมโลกด้วยนะผมจะทำให้เทพยมโลกนะครับสลายหายไปเลยนะครับผมและตาคาราดากอนเฮดที่อยู่ที่แขนเรกอนวินนะครับก็มาอยู่ที่ยูเซแทนนะครับผมและตาเดิมของยูเซก็กลายไปอยู่ที่โครแทนนะครับและจากนั้นยูเซก็ได้พบกับลุตเกอร์และก็เรกอนวินนะครับลุตเกอร์และก็เรกอนวินเนี่ยผมก็รู้สึกจะสำนึกแล้วนะฮะจากนั้นกอดวินก็ได้บอกนะว่าเหล่าดาร์คซิกเนอร์นะผมแต่ละคนก็จะคืนชีพกลับมาเป็นมนุษย์ปกติได้นะครับซึ่งการชนะครั้งนี้นะก็ทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งนะฮะจากนั้นเมืองโดมิโนแล้วก็แซเทอไรก็เชื่อมต่อกันนะผมโดยไม่มีการแบ่งแยกอีกแล้วนะครับเป็นอันจบภาคดาร์คซิกเนอร์ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสรุป Yugi ไฟ D นะครับเราสรุปถึงแค่ภาค Dark Signer นะผมถ้าอยากให้สรุป part ต่อไปมาไวๆก็ช่วยกด Like กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับอีกประมาณ สี่พัน sub นะผมเราก็จะ หนึ่งแสน subscribe กันแล้วนะฮะใครที่ยังไม่กดนะผมอย่าลืมกด Like กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็แชร์เพื่อนๆให้มากด subscribe กันเยอะๆด้วยนะครับและถ้าเกิดคลิปนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่ามีเนื้อหาผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนรักทุกคนสวัสดีครับ